วัสดีทุกๆท่านนะคะ แอบแอบหนีมาทำในห้อง ฝั่งนี้ค่ะ ลูกสาวเล่นเปียโนในห้องนั่งเล่นวันนี้เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ จริงๆแล้วครูดาว่าจะไม่มาตอบนะคะ เรื่องนี้นะ แต่ว่าพอดีมีเห็นตรงนี้แล้วมีคำถามอะนะคะ เนี่ย มีเอ่อคนถามว่าทำได้ไหมอะไรนะคะ มันไม่ได้อยู่ตรงโดเมนนะคะ โอเคเนาะ เอ่อ ครูดาอาจจะแบบคิดต่างกับคนอื่นก็ได้เนาะ ค่ะ รบกวนขอทำวิธี เอ่อ ขอวิธีทำหน่อย คือตรงนี้นะคะ ครูดาจะอธิบายว่า ดูให้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ two fraction เนาะ เอ่อ ดูข้อความนี้ เดี๋ยวครูดาจะได้แบบ copy ไปวางให้ดู สิ่งที่ครูดาจะบอกทำไมถึงจะไม่ทำอีก เพราะครูดาทำวิดีโอไว้ให้แล้วนะคะ ดูให้ดีก่อนนะ เนี่ยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนา มีนาคมนี้นะ อ่า ก็คือได้มีการเปิดตัวฟีเจอร์การยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นนะคะ สอง ขั้นตอน ซึ่งตรงนี้ดูให้ดี ซึ่งกำหนดให้ผู้บุกเบิกนะคะ บางรายต้องทำ ไม่ใช่ว่าทุกท่านนะคะ คุณจะมายืนยันกระเป๋าอะไรอีกอะ ในเมื่อกระเป๋าของคุณเหรียญมันย้ายเข้ากระเป๋าไปแล้วอะนะคะ เหรียญย้ายเข้ากระเป๋าไปแล้วเนาะ ผ่าน เค วาย ซี แล้วเนาะ ไม่จำเป็นต้องยืนยันอีกนะคะ อันนี้คือความเข้าใจของครูดานะ เพราะครูดามองไม่เห็นเลยว่ามันจะไปยืนยันตรงไหน ที่ที่บอกว่าตรงโดเมนดัดดอทโดเมน มันไม่ใช่อะค่ะ ทีนี้แล้วเนี่ยค่ะ วิธีทำก็คือมันจะขึ้นแบบนี้ได้อย่างไร สังเกตนะคะ เรากดเหรียญทุกวันใช่ไหม หรือว่าเราจะไปทำไอไอไอ two face ตรง อ่า two fraction ตรงนี้ได้ตรงไหน ไอ factor ตรงนี้นะคะ กระเป๋า อ่า ยืนยันตรงนี้ใหม่อะค่ะ ความปลอดภัยอะค่ะ มันไม่รู้จะไปยืนยันตรงไหนอะ นอกจากคนที่ยังไม่ได้ทำ เค วาย ซี ผ่าน กระเป๋ายังไม่ได้ย้ายเข้า เหรียญยังไม่ได้ย้ายอพยพ ย้ายเหรียญเข้ากระเป๋า แล้วทีนี้อะค่ะ อ้าว มีโทรศัพท์ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหยุดก่อน อ่า ขอโทษนะคะ ขี้เกียจตัดวิดีโอนะคะ ก็ต้อง ต้องตัดสายทิ้งก่อน ถึงไหนแล้ว ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนที่ได้รับการยืนยันกระเป๋าแบบนี้อีกแล้วนะคะ เอากระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็คือคนที่ยังไม่ได้ย้ายเหรียญนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกท่านเข้าใจเนาะ แค่ไม่ใช่ทุกคน <laughs> ขี้เกียจพูดแล้วเนาะ ทีนี้ครูดาน่ะได้ทำวิดีโอไปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวส่งไปเอามาวางในนี้ให้แล้วกันเนาะ ถ้าทุกท่านติดตามครูดาอยู่จะเห็นนะคะ อ่า เอามาดูวิดีโอนี้นะคะ เนี่ยระบบเรียกให้ยืนยันกระเป๋าใหม่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย
ทุกๆท่านที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ได้สร้างกระเป๋าไว้แล้วทำก็เดี๋ยวครูดาให้ดูเนาะ
พอขุดเหรียญ นะคะ พอขุดเหรียญเนี่ย
อันนี้เป็นบัญชีของครูดาเนาะ
เขาจะขึ้นมาแบบนี้
ที่เคยยืนยันตัวตน
อันนี้คืออันนี้ของครูดามันไม่เรียกแล้ว
ยืนยัน ซึ่งก็ลงไว้
แต่เนี่ยเป็นบัญชีของคนที่ยังไม่ได้ยืนยันนะคะ หมายถึงว่ายังเหรียญยังไม่ผ่าน ยังไม่ได้ได้ได้ คือข้อที่เก้ายังไม่เขียวอ่ะ พูดง่ายๆ
เนี่ยนะคะ
เนาะ เข้าใจเนาะ
ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ Pi Net
อ๋อ ไปตามเอา ถ้าใครที่ไปตามดูช่องครูดานะคะ ใครที่ยัง เอ่อ ไม่ได้ยืนยันแล้วเหรียญขึ้นแบบนี้ ไอ้ มัน มันเรียกให้ทำก็ไปดูวิธีทำนะคะ ก็หวังว่าเข้าใจกันแล้วนะคะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ